เส้นตายที่ชาวกัมพูชาที่มาอยู่นั้นต้องออกไปจากพื้นที่นะคะ แต่ดูเหมือนว่าถึงขณะนี้สถานการณ์ก็เหมือนยังสงบอยู่นะคะ วิเคราะห์ยังไงคะจนถึงตอนนี้ค่ะทำไมมันถึงยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ
ผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ยต่างคนต่างปรับแผน
ปรับแผน
ครับเพราะเนื่องจากไอการขอกู้วัตถุระเบิดได้รับการปฏิเสธ
อืม ค่ะ
เพราะนั้นทางฝ่ายเราก็ต้องคิดว่าเราจะเข้าไปยังไง
อืม
นะครับซึ่งทางกัมพูชาก็ต้องคิดเหมือนกันว่าแล้วถ้ามันเข้ามาเขาจะทำยังไงกับเรา
อืม
อืม
นะครับแต่ว่าอันเนี้ยคือผมบอกไงมันเป็นภาคบังคับของรัฐบาลไทย
อืม
แล้วก็เป็นภาคบังคับของรัฐบาลฮุนเซน
ค่ะ
คือถ้าเราเอาชาวบ้านหนองจานออกได้ฮุนเซนก็พัง
อืม
ถ้าเราออกถ้า ฮุนเซนสามารถทำอะไรก็ได้ที่เราออกไม่ได้คุณอนุทินก็พัง
อืม
อืม
อันนี้คือภาคบังคับ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าเอ่อถ้าทางการไทยไม่ว่าจะเป็นทหารหรือฝ่ายปกครองเนี่ย
ครับ
เราเข้าไปนะคะเพื่อที่จะผลักดันประชาชนออกหรือมีการจับกลุ่มตามกฎหมายไทยนะคะ
ครับ ครับ
แล้วถ้าเกิดความรุนแรงขึ้นก็เป็นความชอบธรรมของทางการไทยใช่ไหมคะ
มันเป็นเรื่องอย่างนั้นอยู่แล้วเพราะว่าคุณอย่าลืมว่าตรงนั้นเป็นแผ่นดินไทยเมื่อเป็นแผ่นดินไทยเนี่ยกฎหมาย
อืม
สามสี่ ฉบับที่เรายังไม่ได้ใช้อ่ะไม่ว่าจะเป็นกฎหมายเกี่ยวกับป่าไม้กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการลุกล้ำดินแดนมากฎหมายต่างๆพวกนั้นเนี่ยมันเป็นกฎหมายที่นะคะเป็นอาญาแผ่นดินนะคะปกติเนี่ยจำได้ไหมบ้านหนองจานอ่ะคุณวีระสมความคิดของเราอ่ะนะไปเดินที่บ้านหนองจานคราวที่แล้วอ่ะกัมพูชาจับกุมเขานะไปขังอยู่ที่กัมพูชาสามปีครึ่งนะแล้ววันนี้เราเพิ่งมาเห็นนะว่านั่นคือบ้านหนองจานคือแผ่นดินไทยนะแล้ววันนี้เนี่ยคนที่นอนอยู่ตรงนั้นเนี่ยนะอยู่ในแผ่นดินไทยมาไม่รู้กี่ปีเนี่ยเราไม่จับเขาเลยนะ
อืม
วันนี้เนี่ยอย่างน้อยที่สุดอย่างไรก็ตามแต่เนี่ยใครที่มันแหย่มเข้ามาเนี่ยและใครก็ตามแต่ถ้าเกิดเราดันไปถึงตรงจุดนั้น รถผู้ต้องขังต้องเตรียมตัวนะ
อืม
ดิฉันคิดว่าจริงๆแล้วรถผู้ต้องขังต้องเตรียมตัวเห็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติผบตรเนี่ยเขาเตรียมผู้ควบคุมฝูงชนเนี่ยประมาณเกือบ สองพัน คนน่ะแต่เตรียมรถผู้ต้องขังหรือไม่ต้องตรวจสอบตรวจตราวันนี้บ่ายนี้ท่าทีทุกอย่างยังสงบอยู่ใช่ไหมอ่ะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยมาตรการตรงจุดที่ว่าจะต้องเอาคนที่มันลุกลุกลานเนี่ยอย่างน้อยต้องทำให้เป็นตัวอย่าง
ค่ะ ค่ะ
อย่างน้อยต้องทำให้เป็นตัวอย่างอ่ะ
อืมพลเอกรังสีคะถ้าเกิดว่าไทยเนี่ยเรายังเดินตามแผนแผนเดิมนะคะเป็นไปตามกฎหมายละมุนละม่อมไม่มีความรุนแรงนะคะคิดว่ากัมพูชาจะถือโอกาสเทสระบบของเราเปล่าคะ
คือแบบนี้วันนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับเรานะคุณนรกรว่าเราจะทำหรือไม่ทำ
อืม อืม
ไอ้เรื่องอื่นเราไม่ต้องคิดมากแล้ว คือ หน้าที่ของเราคือวันนี้เราต้องไปจับกลุ่มผู้กระทำความผิดเพื่อบังคับใช้กฎหมาย
อืม
ถ้าเราทำไม่ได้เนี่ยเราถือว่าเป็นรัฐล้มเหลวนะ
อืม
ถูกไหมครับเพราะว่าความผิดซึ่งหน้า
อืม
ไอ้ส่วนเรื่องจะปะทะอะไรจะเกิดขึ้นหรือบางคนคิดเรื่องว่าอ่ะแล้วถ้ามันไปไปถ้าเราดำเนินการตรงนี้แล้วมันไปปะทะที่ทัพภาคสอง เราก็ต้องปะทะกับมันตลอดแนวชายแดน คือวันนี้ถ้าคุณยอมฮุนเซนรอบนี้นะคุณจบเลย
อืม
ก็คือวัดใจกันแล้วระหว่างนายกไทยกับนายกกัมพูชา
ค่ะ
อืม
แล้วทาง ยู เอ็น นะคะล่าสุดนะคะดิฉันได้ยินรายงานข่าวที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วบอกว่าทางการไทยได้ติดต่อ ไอ โอ เอ็ม ไอโอ
ครับ
เอ็ม คือหน่วยงาน International Organization for Migration ซึ่งเขาจะเข้าไปดูแลเคลื่อนย้าย
ครับ
ผู้อพยพผู้ลี้ภัยเนี่ยถ้าจะให้หน่วยงานเนี่ยซึ่งเป็นหน่วยงานของ
ครับ
ยู เอ็น เนี่ยเข้ามาช่วยดำเนินการเนี่ยจะดีไหมคะ
ผมถามว่ามันดีอยู่แล้วครับแต่ผมถามว่า
อ๋อ ค่ะ
ยู เอ็น ตอนหลังเนี่ยมีบทบาทอะไรคุณดูกรณีปาเลสไตน์
อืม
แม้ทั้งจะเอารถขนอาหารเข้าไป ยังขนไม่ได้เลย
อืม
เพราะเพราะ ยู เอ็น เขาไม่ได้เดือดร้อนกับเราหรอกครับ
ค่ะ
ไอ้ตอนนี้ที่เราเดือดร้อนเพราะว่าเราเห็นความผิดซึ่งหน้าแล้วเราทำอะไรไม่ได้
ค่ะ
นะครับเพราะนั้นเนี่ยมันเป็นของเราคือคือเราอย่าไปโบ้ยให้คนอื่นเขาเลย
อืม
อืม
มันเป็นหน้าที่ของเราที่เราจะต้องดำเนินการ
อืม
นะครับ
แล้วก็เป็นความชอบธรรมที่เราสามารถดำเนินการได้ด้วย
คือแบบนี้คุณอากรถ้าพื้นที่นี้คุณทำไม่ได้นะคุณไม่ต้องพูดถึงอันอื่นละ
ค่ะ ค่ะ
อืม
อืม
อันเนี้ยแบบชัดเจนชัดแจ๋ว
อืม
อืม
ถ้าเป็นภาษาไฮโลเขาเรียกเปิดถ้วยแทงอ่ะ
อ๋อ
คือแทงไงก็ถูกอ่ะ
เออให้เราจะผิดกฎหมายนิดนึง <laughs> แทงยังไงก็ถูก
ค่ะ ค่ะ
ใช่
ในพื้นที่ตอนนี้นะคะเราจับตาดูว่าที่สระแก้วตอนนี้จะเข้าไปยังไงแล้วเราก็ต้องมองไปถึงอย่างที่พื้นที่อื่นๆด้วยที่จะมีลักษณะคล้ายๆกันด้วยใช่ไหมคะ
คือมันมีสิทธินะคุณตาเพราะว่าจริงๆแล้วพอสองหมู่บ้านนี้เสร็จใช่ไหมเดี๋ยวมันก็จะมีตรงจุดที่จังหวัดตราดอำเภอเมืองจำได้ไหมคะที่สร้างค่อมเรามาแล้วเรายังไม่ทำอะไรเลยอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เขียนหนังสือไปให้เขารื้อเขาไม่รื้อแล้วเรายังมีมิตินะคะมี
อืม
passion ที่คิดว่าเฮ้ยอยากจะใช้ประโยชน์ร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยน่ะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องลุยเหมือนกันจริงๆเนี่ยสองสามจุดมันคนละกองกำลังตรงจุดนั้นมันกองกำลังของทหารเรือทหารเรือมีทั้งเป็นกองมันเป็นทั้งเหล่าทัพอ่ะจะไปจัดการตึกตึกเดียวไม่ได้เลยหรือไงก็มันค่อมหัวกระบาลเรามาอยู่ตอนเนี้ยเพราะฉะนั้นไอ้ตรงจุดอำเภอเมืองที่มันเป็นคาสิโน
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
อันนั้นจะเป็นกองกำลังของทางกองกองทัพเรือต้องทำ
อืม
ขณะเดียวกันไอ้ตรงพื้นที่ของสองหมู่บ้านนี้นะคะอันนี้เราก็ต้องทำถ้าไม่ทำตรงสองจุดนี้ก็อย่างที่ท่านพลเอกรังสีบอกอ่ะ
ค่ะ
คือฮุนเซนเนี่ยมันก็มียุทธการอื่นยุทธศาสตร์อื่นอานม้ามันก็จะกลับไปเอา
ค่ะ
แล้วก็ปราสาทอะไรต่างๆเห็นไหมที่มันลุกมาปราสาทคณาปราสาท ต่างๆสามสี่ปราสาทรวมทั้งปราสาทตาควายเรายังไม่ได้คืนนะนั่นก็ของเรานะมันอยู่หนึ่งต่อห้าหมื่นหมดเลยนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็แปลว่าถ้าเกิดเราเนี่ยท่าทีเป็นแบบนี้แล้วผลักแค่สองหมู่บ้านนั้นยังไม่ได้เนี่ย
อืม
จุดอื่นก็มีปัญหาอีกและที่สำคัญที่สุดมันจะเป็นเยี่ยงอย่างเป็นเยี่ยงอย่างอย่างไรก็คือมันจะเป็นเยี่ยงอย่างในลักษณะที่ว่าตะเข็บชายแดนของประเทศไทยในพื้นที่อื่นไม่ว่าจะเป็นฝั่งพม่าฝั่งทางทิศเหนือลาวพม่าฝั่งทางทิศใต้อะไรต่างๆรวมทั้งล่าสุดเห็นไหมคะที่พม่ากำลังลุกชนกลุ่มน้อยของเขาที่จังหวัดกาญจนบุรีอ่ะแล้วอพยพมาอีกสองสามร้อยนั่นน่ะ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยเราจะเป็นปัญหาดังนั้นหมดตามตะเข็บชายแดนเพราะเขาเห็นประเทศไทยเราอ่ะเป็นม้าอารีเป็นคนใจดีเป็นคนไม่ทำอะไรใคร
อืมอ่ะวันนี้นะคะวันที่ สิบ เดือนตุลาคมเป็นเส้นตายที่ได้ประกาศก่อนหน้านี้ แต่ถ้าเส้นตายวันนี้เรายังไม่สามารถผลักดันคนที่รุกล้ำประเทศไทยเราไปได้นะคะ ท่านคิดว่าต้องขีดเส้นตายใหม่ไหมคะ
คือวันนี้เนี่ย
คิดอีก เออ
วันที่สิบเนี่ยถือว่าเป็นวันเริ่มปฏิบัติการ
เอาเป็นเริ่มอ่าค่ะ
อ่าคราวนี้ว่าถ้าภายใน สองสาม วันนี้ไม่มีอะไรนะฮะที่เป็นชิ้นเป็นอันเนี่ย
ค่ะ อ่า
ผมว่าทัวร์ลงคุณอนุทิน
อ่า
นะครับจะลงหนักกว่าด่านด้วย
ค่ะ อ่า
อืม
แล้วจริงๆแล้วเนี่ยหมู่บ้านหนองจานเนี่ยผมว่าประชาชนส่วนใหญ่อยากจะเห็นนะฮะก็คือการเข้าไปเอาคนออกไปไม่ว่าจะจับหรือจะจะเนรเทศ
ค่ะ
ส่วนบ้านเนี่ยจำเป็นต้องรื้อหมด
อืม
อืม
ถ้าคุณไม่รื้อเนี่ยหนึ่งเขาจะกลับมาอยู่
ค่ะ
สองเขารู้แล้วว่าอ๋อมึงไม่กล้ารื้อเขาเดี๋ยวเขาจะไปปลูกที่อื่น
อืม
อืม
นะครับ
ค่ะ
สามเนี่ยรั้วต้องเกิด
อืม
อืม
อันเนี้ยที่รัฐบาลเนี่ยอนุมัติงบมาแล้วแปดร้อยกว่าล้านเนี่ย
ค่ะ
เนี่ยควรจะมาทำตรงนี้ที่แรก
อืม
อืม
เพราะคุณไปทำที่ไอ้ตรงที่มันบอกว่าไม่มีปัญหาแล้วเดี๋ยวมันก็จะก่อปัญหาไปทุกที่
อืม
อืม
ถูกไหมฮะมันควรจะเอาเนี่ยตรงนี้เป็นโมเดลเลย
ค่ะ อืม
อืม
นะครับ
ค่ะ ก็
ยังไงต้องทำอ่ะผมคิดแล้ว
ยังไงก็ต้องทำวันนี้
ไม่มีทางที่จะหลบเลี่ยงได้
ค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่ทำวันนี้เนี่ย ทัวร์ลงท่านนายกรัฐมนตรีแน่
ผมเชื่อแม้คุณเข้าใจว่าวันนี้นะสังคมไทยเนี่ยเขารับไม่ได้อีกแล้วขนาดแค่เปิดด่านนะคนพูดคนคนพูดว่าจะเปิดด่านนะแค่จุดผ่อนปลนคุณดูเดี๋ยวไม่หมดอนาคตเลยนะ
ค่ะ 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 คุณมาริกาคะควรจะขีดเส้นตายใหม่ไหม ถ้าวันนี้เรายังเอาเอาคนกัมพูชาออกจากบ้านเราไม่ได้เนี่ยค่ะ
เส้นตายเส้นเดียวนี้ก็พอแล้วค่ะถ้าเกิดขีดอีกเส้นหนึ่งก็คนจะตายก็นายกไงเออเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าเธอเชื่อไหมว่าถ้าเกิดวันนี้ยังทำอะไรขึ้นไม่ได้แล้ววันพรุ่งนี้ประชาชนบุกแล้วนะวันพรุ่งนี้ประชาชนไม่ยอมแล้วนะประชาชนจะบุกแล้วนะวีระสมความคิดบอกว่าหลังวันที่สิบวีระสมความคิดจะนำมวลชน
อ่า เออ
ครับ
ไปแล้วนะ
อ๋อ
ครับ
เออก็แดนไทยฉันเหมือนกันเขาก็บอกว่าคุณก็เลือกเอากันแล้วกันว่าคุณจะเลือกที่จะรักษาประชาชนไทยหรือคุณจะเลือกรักษาหัวกระบาลของไอ้พวกกัมพูชา
ค่ะ
วีระสมความคิดประกาศแบบนี้แล้ว